เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีทำเลดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บรรยากาศสไตล์คาเฟ่รีสอร์ทครับบ้านสวยๆมีระเบียงด้านหน้ารอบบ้านเลยครับไปนั่งเล่นรับลมชมวิวกันได้ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเดินทางสะดวกสบายเปิดเป็นร้านค้าคาเฟ่ได้สบายเลยนะครับ ทำธุรกิจได้วิวภูเขา ถนนหนทางดีเดินทางสะดวกมีไฟถนนครับไม่มืดไม่เปลี่ยวเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจทำบ้านพักบ้านพักตากอากาศคาเฟ่รีสอร์ทก็ได้ซื้อเก็บเป็นกำไรก็เหมาะครับทำเลติดถนนใหญ่นะครับ เขา ขนงพระครับใกล้โบนันซ่าเขาใหญ่บรรยากาศดีแน่นอนครับเขาใหญ่ใกล้รีสอร์ทบนพื้นที่ถึงสี่ร้อยตารางวาเลยนะครับ ทำเลดีมากตัวบ้านก็สวยสะอาดพร้อมเข้าอยู่ครับ มีพื้นที่เหลือเยอะปลูกต้นไม้ทำสวนก็ได้ ราคาพิเศษนะครับแปลงนี้เจ้าของขายเองโดยตรง ใกล้โบนันซ่าเขาใหญ่ขายเพียงหกล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองบ้านพร้อมที่ดินติดถนนใหญ่สี่ร้อยตารางวานะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ